รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ รายการ Spirit to Win พบกับท่านเช่นเคย ทุกวันหยุดครับทางทรบ 5 วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปชมเรื่องราวของโครงการขับขี่ปลอดภัยจากบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด วันนี้จะมีเรื่องราวของการเข้าอบรมการขับขี่ปลอดภัย จากโครงการของโตโยต้า Racing School
นะครับสำหรับโครงการ Toyota Racing School นี่นะครับ ซึ่งเราก็ได้รับการสนับสนุนจากบริษัท Toyota Motor ประเทศไทย ต่อเนื่องมาตลอดนะครับ โดยเฉพาะในปีนี้เนี่ยเราก็ยังมีโครงการหรือ Lesson สำหรับ Toyota Racing School อยู่นะครับ จะทำการอบรมทุกเดือนนะครับ โดยสามารถติดต่อหรือสมัครเรียนได้ที่ toyotaracingschool.com นะครับ ทางเว็บไซต์ก็เข้าไปสมัครในเว็บไซต์นะครับ ก็อันนี้เรา เปิดกว้างนะครับสำหรับทุกท่าน เรามี instructor นะครับ ซึ่งเป็นนักแข่งในทีม Toyota Team Thailand มีอาหารนะครับจัดเลี้ยงดูนะครับ มีของที่ระลึกให้นะครับรถเตรียมให้นะครับ ทุกอย่างท่านมาแต่มีความตั้งใจนะครับมาแล้วก็ใบขับขี่นะครับ พวกเอกสารต่างๆ ลงทะเบียนเรียบร้อย ก็พร้อมที่จะมาเรียนได้ครับ
มาที่ห้องเรียนครับหลังจากนั้นก็จะเข้าสู่ห้องเรียนเริ่มแรกครับวิธีการนั่งขับรถที่ถูกต้องไม่ใช่นอนขับนะครับ โดยมีคุณอั๋นสิริคุปกับคุณสุธีรพงษ์สมบุตรครับ instructor นักแข่งของทีมโตโยต้ามาให้ข้อมูลกับผู้ที่เข้าอบรมโครงการขับขี่ปลอดภัยหรือว่าโตโยต้า Racing School ครับในเรื่องของการนั่งแม้กระทั่งการจับพวงมาลัยที่ถูกต้อง โครงการนี้ครับมีทั้งสุภาพบุรุษสุภาพสตรีเข้าร่วมและนี่ก็หนึ่งการชี้แจงจากคุณณัฐพงษ์หอทองคำครับนักแข่งในทีมโตโยต้าในเรื่องราวของรถขับเคลื่อน2ล้อหน้า2ล้อหลังขับกันอย่างไรความแตกต่างกันอย่างไรบ้างหลังจากนั้นครับแล้วก็จะมีรถโตโยต้าวีออส ให้กับผู้ที่เข้าร่วมอบรมโครงการขับขี่ปลอดภัยหรือว่าโตโยต้า Racing School ครับ ได้เข้ามาคอยชี้แนะและก็ให้ข้อมูลในการ ขับขี่ด้วยความปลอดภัยเริ่มต้นจากตั้งแต่วิธีการนั่งหลังจากเราได้มีการอบรมแล้วก็ให้ความรู้ทางด้านภาคทฤษฎีแล้วเรามาถึงภาคปฏิบัติครับในการขับรถที่ถูกต้องไม่ว่าจะเป็นมุมเลี้ยว มุมมองเวลานั่งอยู่บนรถครับจุดเบรกต่างๆทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของการขับขี่ปลอดภัยซึ่งบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยนั้นจัดขึ้นมาเป็นเวลาหลายปีทีเดียวครับ ในโครงการนี้เราก็มีศิลปินดารานะครับเข้าร่วม อบรมด้วยนี่คือซานิครับ นักร้องศิลปินดาราก็เป็นโครงการที่บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดเปิดโอกาสให้กับบุคคลทั่วไปนะครับได้เข้ามา ร่วมรับรู้เรื่องการขับขี่ปลอดภัยนะครับโดยการสมัครเข้ามา แล้วก็มีรถให้ท่านได้ลองขับครับ ยังมีดาราจากทางช่องเจ็ดสีครับไบรอันก็ได้สมัครเข้ามาแล้วก็เข้ามาร่วมในโครงการของ Toyota Racing School ด้วยนี่แหละครับหลังจากผ่านจากภาคทฤษฎีก็มาลงภาคปฏิบัติครับได้ลองขับจริง ในจุดเบรกจุดเลี้ยวต่างๆวิธีการนั่งต่างๆจากนั้นก็เป็นการมอบวุฒิบัตรครับโดยคุณณัฐวุฒิเจริญสุขวัฒนะครับอาจารย์ใหญ่ของ Toyota Racing School ได้มอบกับทุกท่านที่ผ่านการอบรมโครงการขับขี่ปลอดภัยใน Toyota Racing School เรามาถึงอีกหนึ่งโครงการครับหลังจากที่ผ่านภาคทฤษฎีธรรมดาไปแล้วขับขี่ปลอดภัยครับตอนนี้เข้ามาระบบ Advanced ของโครงการ Toyota Racing School
ตรงกลาง
ศิริคุปเมธานีครับ อาจารย์อั๋นก็ได้เข้ามาพูดถึงว่าเวลา
Winner of track นะครับ track ก็คืออะไรฮะก็คือ
ครั้งแรกที่ผ่านการอบรมมาตอนนี้เข้าสู่สนามจริง
ไอ้ผิว track ผิวสนามที่เราต้องวิ่งเนี่ยแหละ
วิธีการขับรถในสนามแข่งควรทำอย่างไรบ้างการเตรียมตัวต่างๆนะครับแม้กระทั่ง
นะครับแล้วก็คำว่า apex apex ผมว่าหลายคนน่าจะไม่เคยได้ยิน
เอกสารที่องค์ประกอบพร้อมครับวิธีการที่จะเข้าร่วมแข่งขันต้องมีการสมัครอย่างไรสนามนี้มีกี่โค้ง
ใช่ไหมครับถ้าไม่ได้เป็นคนที่ติดตามต่อ เป็นการแก้อากาศ แบบไหน
โค้งซ้ายกี่โค้งขวากี่โค้งจุดเบรกจุดเลี้ยวตรงไหน
นี่ก่อนนะ บางคนมาติดต่อเฮ้ย
นะครับโดยมี
โ overspeed ได้ปรับครับปรับทีละ 5นี่ปรับค่า
instructor และก็นักแข่งจากทีมโตโยต้าเข้ามา ให้
ส่งเลยมีได้ปุ๊บ
ข้อมูลและความรู้นะครับแม้กระทั่งการขับรถในสนามแข่ง
ข้าว แต่ว่าพวงมาลัยเราปรับแบบนี้
ทุกคนครับไม่ว่าจะเป็นสุภาพสตรีสุภาพบุรุษก็ได้เข้า
นะครับบางสนามจะเห็นเป็นเหลืองส้ม
มาร่วม Advance คือขยับขึ้นมาอีกหนึ่งขั้น
เนี่ยที่ก็จะเหลืองแดงนะครับอันนี้คือแต่ถ้าเป็นธงดำคือเตือนเรื่องการลงโทษ
ความรู้ต่างๆที่เกิดขึ้นในการ Advance นั้นก็
ที่เกี่ยวข้องกับนักแข่งโดยตรงเขาจะเตือนที่บริเวณเส้นขาว
ออกจากห้องเรียนตอนนี้สู่สนามจริงครับตอนนี้เริ่มจะใส่หมวกกันน็อกชุดแข่ง โดยมี instructor และก็อาจารย์จากโตโยต้านั้นนั่งอยู่ด้านข้างคอยให้ข้อมูลจากการขับจริงในสนามจริงครับแม้กระทั่งการออกโค้งการออกสตาร์ทวิธีการที่จะเข้าโค้ง S ซ้ายขวาเบรกตรงไหนเดินอย่างไรจุดโค้งยูเทิร์นยังมีการวาง pylon หรือกรวยจราจรเพื่อให้ดู mark ครับเป็น center mark ในการมองทั้งเบรกและก็การเลี้ยวไม่ว่าจะเป็น S ซ้ายหรือ S ขวาครับนี่คือหนึ่งใน S1 ของโครงการ Toyota Racing School เพื่อจะขยับเข้าไปสู่การแข่งขัน Toyota Motorsport One Make Race ในภายข้างหน้า ก็มีการมอบวุฒิบัตรในขั้น Advance ให้กับนักแข่งทุกคนครับ พักสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาชมกันต่อครับ Toyota Racing School